ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้ผมช่องตุ๊กตุ๊ก family นะครับ วันนี้ได้ทำการต้อนรับผู้ใหญ่จากฝั่งไทยนะครับ ผมจะพาไปข้ามไปเที่ยวที่เมืองสะหวันนะเขตครับ แขวงสะหวันนะเขตเมืองอัสสพรไปเกี่ยวข้าวกับสาวๆผู้ไทยนะครับ ผม วันนี้ก็เลยพามาชิมอาหารร้านยังก่อนครับนี่น้อง
ร้านตีค่ะ
ฮะ
ร้านตี
ร้านตีโภชนามุกดาหารนะครับ ผม
ร้านนี้อร่อย
ร้านนี้อร่อยเฮียเขา
อร่อย
รับประกันนะครับ ตอนนี้สั่งเมนูมา
เปิด6 โมงเย็น
กระเฉดไฟแดงแล้วก็
สตอ
ผักกุ้งผัดสตอครับผมเดี๋ยว
สั่งไป 8 อย่าง
สั่งไป6-7อย่างแล้ว8อย่างแล้ว เดี๋ยวกำลังมาเรื่อยๆทำไมถึงชอบร้านนี้ครับนี่
ผมเคยมาครั้งหนึ่งนะมุกดาหารนะผมไม่รู้จะไปกินร้านไหน
โอ้
พอเลยมาเลี้ยวรถตรงนี้เห็นเจอร้านอาหารก็เลยแวะมากินแล้วอร่อยมากเลย
กินแล้วติดใจเลย
จะอร่อยจริงๆยอมรับว่าอร่อยจริงก่อนวันนั้นก่อนจะเข้าไปสปปลาว
ครับผม
ครั้งนี้มาครั้งที่3แล้ว
คืนนี้จะพาพี่เขาไปนอนที่สปปลาวครับผม แล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะพาไปเกี่ยวข้าวกับสาวผู้ไทยลาวทำไมชอบสาวลาวครับ
อ๋อคือผมเห็นตาม YouTube เนี่ยนะสาวลาวเนี่ยดูแล้วเป็นคนที่ซื่อๆหน้าตาแบบบ้านๆแล้วก็เป็นคนที่แบบรู้สึกมีความรู้สึกดีทุกคนอ่ะที่ตุ๊กตุ๊ก family ไปสัมภาษณ์มา
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นการงานบ้านงานเรือน
ครับ
ทำครัวทำอะไรเนี่ยเก่งหมดทุกคนเลย
ครับ
และแข็งแกร่งด้วย
วันนี้จะได้ไปเจอบรรยากาศพรุ่งนี้นะครับ ผมจะได้เจอบรรยากาศสาวผู้ไทยฝั่งลาวครับผมวันนี้มาโดบกับกินกับข้าวก่อนนะครับผมขอบคุณนะครับที่
ทานข้าวด้วยกันนะฮะ
ครับผมครับมาแล้วครับ ต้มยำปลาคางน้ำใสครับผมหอมเครื่องเทศ ตัวนี้เมนูอะไรครับคะน้าหมูกรอบแล้วกัน
คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบ
สตอผัดกุ้ง
สตอผัดกุ้งนี่
สั่งไปจานที่
ขายดีมากเลยจานที่สองกำลังมาครับ
บอกใส่สตอเยอะๆแต่กระเฉดมันกระเฉดที่นี่เหนียวไปหน่อย
ใคร
แต่ถือว่าใช้ได้
ใครมามุกดาหารครับ แนะนำร้านตีโภชนานะครับผม อาหารอร่อยน่ากิน
อร่อยจริงฮะอร่อย
นี่แหละครับนี่ กุ้งแม่น้ำผัดผงกะหรี่ครับ นี่ไอ้
ผัดเผ็ดหมูป่า
ผัดเผ็ดหมูป่าครับ โอ้สุดยอด
หมูทอดเอ็นไก่
หมูซี่โครงหมูทอด ครับผม น่าทานมากครับ ก่อนที่จะเดินทางข้ามลาวครับ หนุ่มใหญ่ใจดีครับผม
ใช่ ใช่
พี่ชายใหญ่ครับผม
ใช่
พี่ชัย ซื้อไอ้ของไปฝากไปต้อนสาวลาวครับผม
มีมะม่วง มี
ป๊าด ซื้อหลายครับ
มีมะม่วง มีน้ำจิ้ม มีมะม่วงบ่ทันได้
ครับ
บอกก็มี มีองุ่น
ไผอยากได้ผลไม้สดๆ มาตลาด ไอ้ตลาดหยังก่อครับนี่แม่ค้า ตลาดพรเพชรมุกดาหารเด้อครับนี่ โอ้ จะไปต้อนสาวลาวเด้อครับนี่ ครับ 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 ตอนนี้ก็ถึงด่านลาวแล้วครับ เวลา 19.00 ครับผม พาพี่เขาไปเที่ยวฝั่งลาวครับ หาจีบสาวลาว สาวผู้ไทยฝั่งลาวด้วยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ หลังจากข้ามมาจากฝั่งไทยครับผม พาพี่ยูทูบเบอร์หนุ่มไทยใจดีครับผม มาซิมร้านโรตีที่อร่อยที่สุด ส่งเสริมน้องๆ อุดหนุนน้องๆ เพิ่นไปหาทุนไปโรงเรียน มื้อนี้น้องเจนนี่ไปไสผู้สวยๆ นั่นน่ะ
อยู่เฮือน
เจนนี่อยู่เฮือน เป็นสาวแล้วบ่กล้ามาขายแล้ว ให้โตแทนมาขายแทนนี่ นี่น้องสาว นี่น้องสาวครับ น้องสาวเจนนี่
สบายดี
เจอครับ
สบายดี
ตอนแรกเห็นผู้นี้นึกว่าเจนนี่ ผู้ใดนี่ สบายดี สาวใดนี่ ฮะ
ชื่อมินตา
สาวมินตา อยู่ ม.ใด
จบแล้ว
บ่ จบ ม.ใด
จบ ม.7
จบ ม.7 โอ้ บ่ได้ต่อบ่
บ่ เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกอยู่ไส
เฮ็ดเวียกอยู่หลัก 9
สาวมินตา มาอุดหนุนบ่นี่ หรือเป็นหมู่เพิ่น
มาขายเครื่องซอย
มาขายเครื่องซอยเพิ่น
เอิ้นลูกค้า
มาเรียกลูกค้า มาเด้อครับ เอา ชวน FC มาอุดหนุนเพิ่นแหน่ ถ้าชวนจะว่าจั่งใด มาเรียกลูกค้า
มาซื้อหลายๆ เด้อ
แซ่บแม่นบ่
แซ่บสุด
แม่น แซ่บที่สุดในสะหวันนะเขตครับผม
แม่น ผู้สาวก็งาม
ส่งเสริมผู้สาวเฮ็ดก็งาม หาทุนไปโรงเรียนขยันคักเนาะ
โดย
ขอบใจเด้อ
ประมาณนั้น
นี่ครับ
จักโมงพี่
คิดว่า 11 มาแล้วก็มาถึงเมือง
บ่ ว่าแต่มายังมาฟ้าว มาฟ้าว มาอุดหนุนนี่นะ มื้อนี้มาอุดหนุนไอ้โรตีครับ กับผู้สาว ไอ้สาวเจนนี่แน่ สาวพิงกี้ สาวลิซ่าครับผม ผู้ใดอยากมาอุดหนุนเพิ่นก็มาเด้อครับ อยู่ไอ้วงเวียนไดโนเสาร์ครับผม เมืองไกรสรพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตครับ จะได้เห็นน้องๆ เพิ่นขยันครับ
จะสว่างหมดเลย
โอ้ น้องมินตาทอดเองเลยบ่น้องมินตา ปาด ก็จะแซ่บเนาะตัวนี้เนาะ
แซ่บสุด ทอดนี่แซ่บ
รอนานนะ อันนี้ของเขาได้หมดแล้วเนาะ
แม่น ครบแล้ว เอา ขอบใจเด้อน้องมินตา สบายดี สาวใดนี่
สาวแอนนา
ฮะ
แอนนา
สาวแอนนา เรียนอยู่บ่นี่
ทำงานแล้ว
เฮ็ดเวียกแล้ว สาวเมืองใดนี่
อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละ
บ่ สาวในเมืองไกสอนนี่บ่ โอ้ จักปีแล้วดิ
18
ฮะ 18 ละ โสดบ่นี่ โสดแท้บ่ โอ้ย มีแต่ผู้งามๆ ครับ